เคยไหมคะ สั่งของมาแล้วรู้สึกว่าว้าว ร้านนี้ใส่ใจมาก วันนี้ออมจะมาแชร์ ห้า เทคนิคง่ายๆ ที่ทำให้การแพ็คของของเราดูโปรและใส่ใจ จนลูกค้าประทับใจตั้งแต่ยังไม่เห็นของข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ออมจาก SNINTERPACK ค่ะ คลิปนี้เหมาะสำหรับแม่ค้าออนไลน์หรือคนที่กำลังเริ่มขายของ เราจะทำให้สินค้าของลูกค้าดูดีและมีระดับ อีกทั้งยังประหยัดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ในงบไม่เกิน สิบ บาทเท่านั้นค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง แท่นตัดเทปพร้อมเทปกาวค่ะ Air Bubble ค่ะ จะเป็นแบบม้วนหรือเป็นแบบซองก็ได้ กล่องไปรษณีย์ขนาดพอดีเลยค่ะ สินค้าของเรา การ์ดแผ่นเล็กๆ หรือ คิว อาร์ Code ไลน์ เคล็ดลับที่หนึ่ง ใช้กล่องให้พอดีกับสินค้า ไม่ควรใช้กล่องใหญ่เกินไปจนสินค้ากลิ้งไปมา เพราะจะทำให้สินค้าแตกง่าย ใช้ขนาดให้พอดีจะช่วยลดค่าขนส่งอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับที่สอง ห่อกันกระแทกอย่างมีชั้นเชิง ใช้บับเบิ้ลห่ออย่างน้อย สองถึงสาม รอบ และพันปลายให้มิด เคล็ดลับที่สาม ปิดเทปแบบเรียบตรงแน่น ไม่ต้องพันเทปให้เปลือง แต่ต้องเรียบตรงแน่น เคล็ดลับที่สี่ ใส่การ์ดหรือข้อความขอบคุณ การ์ดแผ่นเล็กๆ หรือ คิว อาร์ Code ไลน์ จะช่วยทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ค่ะ เคล็ดลับที่ห้า สะอาดเรียบร้อย น่าถ่ายรูป กล่องไม่เปื้อน เทปไม่เบี้ยว ของไม่หล่น ลูกค้าหยิบมาอยากถ่ายรีวิวให้เราเลยค่ะ เห็นไหมคะ เคล็ดลับแต่ละข้อทำได้ง่ายมาก ไม่ต้องใช้งบเยอะ แค่มีใจใส่ใจลูกค้า เราก็แพ็คของได้ดูโปรแล้วค่ะ ใครมีเคล็ดลับอื่นๆ หรืออยากให้เรารีวิวอุปกรณ์แพ็คของเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Like กดติดตามช่องเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ